สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเช เชฟ Play ครับวันนี้เราจะมา เล่นรถกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ โอ้นะเชฟกำลังลากมาไปที่ เชฟเป็นรถดำเชฟจะเป็นแมคโครตักรอ อึ๊บอ่ะ เอฟ เอฟ ติดลมแน่ อุ้ยลึกได้นี่ นี่ลื่นจังลื่นมาก ลื่น ทำทางน้ำไหล อืม อึ๊บ โอ้มีผึ้งด้วย ออกไปก่อน เนี้ยว ยึบ ตัก ยึบ ตัก อันนี้ใช้ อันนี้ใช้ทำถนน รถดำ คันนี้ ปึ๊บ ไปไหนคะคันนี้คันสุดท้าย คันนี้ตักอยู่ฝั่งนี้ เฮ้ย เชะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย รองเท้าติดลม เฮ้ย โอ้ย
เรียกเชฟมาเร็วเรียกเชฟมานะ
รองเท้าติดลม เชฟเชฟ โอ้ย อุ้ยยุงกัดอ่ะ ลอยได้นะ เฮ้ยคันคัน อ่ะ เทตรงไหนดิ นี่ ตี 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 อ่ะแล้ว ติดลม ติดลม ตืด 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 ตืดตืดเย้ได้แล้ว ปึ๊บปึ๊บ เอ้ยตอนนี้ก็ชิบชิบชิบเขียนมาแบบนี้ นี่ ลอยเอานะ เพราะมันยาก นี่ นี่ แล้ว อุ้ย ไง กดออก มาใส่ตรงนี้ เฮ้ยคันนี้ต้องขุดดิ คันนี้ต้องขุดตรงนี้ ปึ๊บ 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 ลึกๆเลย ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มปล่อยน้ำกันเลย เดี๋ยวนะ นี่ อืม ตีตีตี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ลืมอะไรบางอย่าง ถมก่อนถมก่อน ลืมอะไรบางอย่าง ต้องทำแบบนี้ด้วย ทำให้มันเรียบเรียบด้วย มาใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาปล่อยกันเลยไม่ใช่รถนี้ปล่อยนะ คันไหนดีนี่ คันนี้ คันนี้คอยาวดี ตืดตืดตืด ตืดไม่ใช่ปล่อยแค่นี้นะเดี๋ยวจะปล่อยอีก ปึ๊บ ฮึบ เย่ได้ ฮึบนี่ เย่ได้น้ำไหลแล้ว นี่เดี๋ยวเรามาดูน้ำตกกัน อู้น้ำตก เชทำได้เป็นน้ำไหลเลย กดตรงนี้มาหากัน ชิงชิง นี่ ได้แล้ว น้ำไหล ฮึบ น้ำไหลเรียงกันเลย เฮ้ยเริ่มจะเต็มละ มีไม้มีไม้ด้วยลึกไหมโอ้ ลึกเกือบตื่น คุณต่อไหม ฮึบ อืม ทำทางลงดีๆ นี่ได้แล้วดีๆแล้ว น้ำจะหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม มัวแต่ตรงนี้ ขุดอีกนิดนึง อืม ได้แล้ว อืม เดี๋ยวไม่ต้องกัน อืม ตอนนี้ก็รอมันไหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไหล ตรงนี้เริ่มรั่วแล้ว อืม นี่สองทางเลย เราจะไฟทำทางกันเลย ทำทางตรงนี้ ทำถนน โห ไหนไหนไหน ถอยมารอ อืม เพีบเพีบเพีบ อืม ขุดถนน ยกล้อ ฮึบ อืม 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 นั่น คันนี้ คันนี้ทำเส้น คันนี้ทำเส้น คันนี้เป็นรถทำเส้น ขีดเส้น ไม่ตรงเลยอะ ต้องใช้ไม้บรรทัดแล้ว ลบ ลบออก มือถมเรียบเรียบ ใต้ถนนแล้ว ตอนนี้ ดูน้ำตกก่อน ขุดให้มันลึกเพิ่มดีกว่า ตืด ตืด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  ตืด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  อะไรอะไร อ่ะ ตืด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  โอ้โห ตืดตืดตืดลึกยัง โอ้ มากเลย ได้ปลาไหมเนี่ยไม่ได้เลย ดูฟองลมใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น จะทำฝั่งนี้ลึกให้มันไหลกลับที่เดิม ให้มันไหลกลับที่เดิม ทำยังไงให้มันไหลกลับที่เดิมเชยุ ขุดให้มันลึกขึ้น นี่รถแบบนี้เลย ยาวเท่ากัน อืม เออ ปึ๊บปึ๊บ พูดเลยปึ๊บปึ๊บ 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 ใครดูนะใครดูนะ เฮ้ยลื่น ลื่นมาก ใช้แมคโครดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย ลื่น ตัว เดี๋ยวมันก็ไหลเอง ใช้แมคโครมาถมเลย เฮ้ย แมคโครถม อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งที่ข้างนี้ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ใช้แมคโครถม ถ้าใช้มือถมง่ายกว่าเยอะ มือถมเลยครั้งเดียว ฮึบ นี่กด กด